สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาห้องห้องแล้วพี่น้องเตรียมจัดแพ็คของเข้าตู้พี่น้องเดี๋ยวน้องลาให้เบิ่งว่าเฮาได้หยังแน่เนาะ งบกระบาลปลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันหยังกระเบิดอ้าเฮ้ยเข้าอันเข้าเซเว่นหาลืม น้ำปลา แม็กกี้ บ่ได้เลย แล้วจึงไปซื้อเอาขวดน้อยอยู่ฮ้านเมียหัวหน้าเนาะมื้ออื่นออกไปก่อน ลืมแท้ลืมว่า เราก็จะได้ซื้อไข่พี่น้องแตะหนึ่งแต่กะแตกหน่อยหนึ่งเนาะผู้เบาสิงรถไวโพด แล้วก็เราจะได้ พริกพี่น้อง อันนี้ก็คือหอย หอยที่เพิ่นต้มสุกแล้ว อันนี้น้องลาจะเอามาไว้ก้อยกินกับข้าว หมักแตงหมักไม้เราก็จะได้แต่อันนี้โลเดียวเนาะแล้วก็ผักผักพี่น้องผักมีซีส้ม แล้วก็ มาม่านมเนาะขาดบ่ได้ก็คือนมพี่น้องซื้อมาไว้ข้าวต้มขนมบัดบ่มีเนาะ มีอยู่ค่ะมันบ่มีเป็นแพ็คเป็นโหลแล้วเราก็ได้ ซีนหมูโลนึง ไก่ เนื้อ อันนี้ก็ไก่ แล้วก็กุ้งแล้วก็อันนี้พี่น้อง เดี๋ยวน้องลาจะแพ็คของเข้าตู้แบบนี้ มืดแม่นบ่ ไก่พี่น้องเราจะมาเริ่มแพ็คไก่กันก่อน เฮ็ดมันขยะ ไก่นี่เราซื้อมาในราคา สี่สิบบาท ได้อยู่ประมาณสามเทื่อกิน เนาะ งวดนี้เบิดหลายอยู่ เพราะว่าเราซื้อข้าวเนาะข้าวกับสองเป่า คือน้องหลาซื้อเป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวพี่น้อง อู้ค่ะ อันนี้ก็ถ้า ได้มักปีมาเนาะแกงใส่มักปีหรือแกงหรือว่าเฮ็ดซัวเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง อันนี้อันนี้เราก็จะได้สาม ถุงสี่สิบบาทเราก็จะกินได้สามเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่ะน้องลาเอาไปใส่มาใส่ก่อน อืม สามอย่าง อันนี้ ปีก ซื้อมาในราคาห้าสิบบาทตัวนี้ จะแพงขึ้น อุ้ย ต้องได้ตัดเนาะ เพราะว่ามันมานำแบบนี้นั่น ไปเบิ่งมีดพี่น้องอยู่ตลาด ไปเบิ่งอีโต้เนาะ แพงพี่น้องหกร้อยกว่าบาท หอยไซส์นี่แหละนี่ก็แตก เดี๋ยวเราจะมาตัดอันนี้ ปลายมันตัดเด้อ ตัดออกเนาะ เอาไว้ใส่ต้มหมี่ต้มหยัง
แพ็กกะแยกและปีกน้อยมันก็ใส่ถุงต่างหาก
พริกน้อยมันพอดีได้คาบหนึ่ง กินเราก็จะกินแบบ คาบหนึ่งก็จะมันแบบนี้เนาะ เนื้อ อันนี้ร้อยหกสิบบาทพี่น้อง น้องหล้าซื้อเนื้อมา ตัวเป็นเอ็นเราก็จะเอาไว้เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังเนาะ หนึ่งคาบหนึ่งเราก็จะใส่ประมาณส่ำนี้เนาะ เพราะว่าจะแบ่งตากแห้งแน่พี่น้อง แบบนี้เราก็จะเฮ็ดตากแห้ง แบบนี้ ถ้าตัวมันมีเอ็น เราก็จะแพ็คไว้ แบบนี้เราจะเฮ็ดแห้ง ได้บ่เฮ็ดแห้งส่ำนี้ นี่เราจะเฮ็ดแห้ง ตัวนี้เราก็แพ็คเข้าตู้ เฮ็ดแห้งไว้อาศัยแบบยามพักเบรกเนาะ ยามพักเบรกเราก็จะได้เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ยังซี้นหมูอีกเด้เนาะ
แม่นยังซี้นหมูแน่กุ้งก็แบ่งกินครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งแพ็คไว้อืมดีช่วยกันนี่เห็ดแห้งกุ้งกุ้งกะเราซื้อมาหกสิบบาทพี่น้องตัวนี้เราจะบ่เน้นซื้อหลายเนาะเพราะว่ามันเก็บบ่ได้โดนเราจะแบ่งเฮ็ดกินมื้อนี้มื้อนี้เราจะกินหมูกระทะเอาไว้ใส่ต้มมี่อันหกสองสี่หกแปดเนาะตัดหนวดให้มันก่อนมีของกินวันนี้ หมู ได้หมูมาหนึ่งชิ้นพี่น้องร้อยเจ็ดสิบบาทจุกๆใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะตัดออกมาแบบดาดเอาซะนี่บะพอบะหลายก็บ่
ได้แล้ว
มีตอนน้อยนี่อีกแล้วเนาะอันนี้เราจะดาดมื้อนี้อันนี้กับกุ้งอันนี้เราจะเฮ็ดเป็นสามคาบเนาะเนาะมีดก็บ่อยากเข้าก็ได้สามถุงสามถุงก็คือถุงหนึ่งค่ะถ้าเราเฮ็ดกินนี่จะกินได้สองเทื่อเนาะเราก็จะบ่เปลืองปานใดพี่น้อง วิกนี้ก็จะถึงวันที่เก้าไข่มันอย่างเฮาก็ไข่ก็หนึ่งแผงน้องลาซื้อมาเต็มกระซ้ำเราจะมาจัดเข้าตู้ได้ป่าอันนี้
ไว้ปอกเชอรี่ใส่
เดี๋ยวเราจะมาจัดพวกที่มันเน่าง่ายแล้วเข้าในช่องฟิตพวกไก่คือว่าไก่นี่คือว่าได้ได้สามถุงตัวถุงครึ่งใส่ประมาณนี้บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้เบิดหรือบ่เนาะซื้อหลายก็จะเป็นเนื้อเนื้อก็ได้สามถุงสี่ถุงโอ้และจัดข้างในก่อนมันใส่ไม่หมดเป็นระเบียบไปนี่เนื้อก็จะมีมีแต่ไก่อีกเนาะเต็มแล้วกุ้งใส่ใส่ซองฟิต
เด้เต็มแล้วเอาลงชั้นสองอันเด้
เออความหมายตัวที่ว่ามันเน่าง่ายต้องเอาเข้านี่เพราะว่าชั้นสองมันก็บ่ได้อันป้องกันได้ปานนั้นใส่นี่ลูกชิ้นอันนี้เราซื้อสามถุงร้อยนะพี่น้องก็ได้สองสี่หกแปดได้แปดถุงพอเอามาจัดแล้วเออเดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็ดเนื้อแห้งมันยังยังโดดอยู่เพื่อสิแล้วเวียสำหรับคลิปนี้
ถาดน่ะ
อี พี นี้น้องลาจะจบไปเท่านี้เลยพี่น้องบ๊ายบายเมื่อย